ถ้าเกิดว่าพี่เรวัชอยู่ในนั้นด้วย
เฮ้ยผมยิงไอ้คนยิงตายตรงนั้นแหละ ผมเนี่ยตัวจ้าบนะ ถามว่าตัวจ้าบนี่คือตัวแสบในการปราบปรามยาเสพติด เพราะผมวิสามัญคนที่มันชั่วเนี่ย เป็นผู้ต้องหามาแล้วเก้าสิบศพไอ้พวกผู้มีอิทธิพลเนี่ยมันเปรียบดังหมาต้องส่งเสือไปดูแลพื้นที่ตั้งคนไป เอาแมวไปมันก็ไปโดนหมาตบไปสิ อย่าเห่า น้องไปยิงตำรวจตายครอบครัวเขาไม่เกี่ยวเมียไม่เกี่ยวลูกไม่เกี่ยว ก็อย่าเกี่ยวคือถ้าคิดจะเป็นภรรยาผมแล้วเนี่ยกลัวตายอย่ามาเป็น โอ้นี่ขึ้นอันดับหนึ่งแล้วฮะ
ดาวรุ่งอันดับหนึ่ง
เอฟ ซี ดาวรุ่งอันดับหนึ่งแล้วมา โอ้ขอบคุณ เอฟ ซี เป็นใช่ไหมเออ เด็กแล้วพิมพ์เพิ่มอะไรเราก็พิมพ์ไม่เป็นมา เราทำไม่เป็นไง
ครับ
ไปก็จะให้โอ๊ตนะหลานเนี่ย ไม่ใช่ไม่อยากให้ลูกหลานเนี่ยมันเปลืองสตังค์นะลูกนะมาเนี่ยคือ เดี๋ยวมันไม่มีตังค์อะเด็กอะ ไอโอ๊ต เอฟ ซี ผมเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่ว่าคนอายุเท่านี้นะ บางคนเป็นเด็กนักเรียนนะมันเล่นบอลกันกลางสนามนะไปอำเภอพนมทวนมันหยุดเล่นเลยมาขอถ่ายรูป เอฟ ซี ยังเป็นเด็กๆเลยเรียนมัธยมกันอะไรกันเวลาไปไหนนะ ใครมาท้าตีท้าต่อย ถือดาบจะมาฟันเราถือปืนมาขู่เราเนี่ยนะท่านอย่าลงจากรถสมมติมันถือดาบมาเลย ท่านหักขวาออกไปชนแม่นเลยครับเวลาให้การกับพนักงานสอบสวนบอกผมกลัวอันตรายครับว่าเขาจะมาทำร้ายต่อชีวิตผมผมเลยจะหนี เจอ เจอเจอนะ เอ๊ไอ้หนู ใครมาปลอมเป็นช่องผมเนี่ยหนูอย่าทำอย่างนี้นะลูกถ้าไปถ้าเป็นเด็กๆเนี่ยให้กอดอกเคี่ยนต่อหน้าพ่อแม่นะเออหนูอย่าทำอย่างนี้นะขี้เกียจเช็คแล้วก็ไปเขกกระบาลว่า จะด่าผมนี่ด่าไปเถอะ ไม่ว่ามันล่อนมาเป็นเหมือนบุคคลสาธารณะได้แต่อย่าท้านะ